เรียนให้ทราบเลยว่าจุดเริ่มต้นของการทำคลิปวิดีโอรีวิวของทาง
อืม
FPSThailand เนี่ยจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยพี่แว่นเนี่ยคือ SteelSeries นะเทปนี้เราจะพูดถึงแผ่นรองเมาส์กันก่อน แต่ทาง
อ่า
SteelSeries นี่เขามี full line ใช่ไหม
ครับผม
มีเมาส์มีแผ่นรองเมาส์มีหูฟัง
อ่า ใช่
นะครับแล้วก็รวมไปถึงตัว
accessory ต่างๆใช่ครับ
accessory ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวนี้เขามีจงมีจอยแล้วด้วย
อ่าใช่ครับใช่
นะน้องจงน้องจอยเข้ามาด้วย
กลับมาแล้วฮะพี่อาร์ตครับ
กลับไปไหนฮะ
กลับไปบ้านเลยครับพี่
เราไปไหนมาฮะ
เราไม่ได้ไปไหนเรานั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
โอเค
เราพยายามจะเข้าสู่วงการบันเทิง
ครับผมนะฮะโลกมายานิดนึงนะฮะ
นะครับผม ใช่ต่อเนื่องกันเลย
ท่านผู้ชมครับคราวที่แล้วที่เราดูกันไปคลิปที่แล้วเป็นในเรื่องของคีย์บอร์ดนะ
อ่า ใช่ครับ ผมนึกว่าพี่จะส่งมาดีๆเอาดีๆ
คุณเนี่ยตามน้ำเลยนะแผ่นรองเมาส์ก่อนหน้านี้พอแผ่นรองเมาส์เสร็จไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูตัวเมาส์ต่อนะครับเพราะว่ามันคือสิ่งที่จะใช้งานคู่กันอยู่แล้ว
แผ่นรองเมาส์เออ ใช่ครับ
นะครับก็คือเทปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงในส่วนของเมาส์นะฮะท่านผู้ชมครับเมาส์ SteelSeries ถ้าให้พูดถึงสักตัวหนึ่งคุณนึกถึงตัวไหน
ใส่ฮะ
ไซนะ
แต่ตัวแรกเอาตัวแรกนะตัวแรกผมใช้คินซู
ครับ
แล้วค่อยกระโดดไปไซ ต้องบอกเลยว่าอยู่กับไซเนี่ยตอนผมจำไม่ได้ว่า2003หรือ2007
โอ้โหอย่าไปพูดถึงปีเลยฮะ
เออผมจำราคาไม่ได้หมายถึงว่าปีราคา
เดี๋ยวมันจะมั่วซองเดี๋ยวมันจะมั่วซองอ๋อราคา
ใช่ผมจำไม่ได้ว่า2003หรือ2007ประมาณนั่นแหละ
แถว 2,000 กว่า
2,000หน่อยๆอ่ะ
เอาง่ายคือเรียนตามตรงนะฮะแพงนะฮะ
แพงนะเมื่อก่อนนะแต่ตอนนั้นนะบอกเลยว่าซื้อมาแล้วไม่รู้คิดเป็นโคตรแม่นเลยตอนนั้นอ่ะ
แพงนะ เอ้ย
พอใช้ไซนี่คือแบบยกระดับเลย
คนอะไรต้องชมตัวเองว่า
แชมป์รัวๆเลยตอนนั้นน่ะ
งงเหมือนกันนะ
นะฮะ
ชมตัวเอง เออแต่เข้าใจคือไซมันเป็นเมาส์ที่สร้างวีรบุรุษมาเยอะแยะมากมาย
พี่คุณ ถูกต้องครับ
นะครับคือต้องบอกว่าเซนเซอร์เขานะครับทรงของเขาผมเชื่อเหลือเกินว่าไซเนี่ยถ้าจะเป็นต้นแบบของเมาส์ balance เมาส์ทรง balance ในยุคนี้เลย
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะครับอันนี้คือเรื่องความหมายของไซเนี่ยก็เป็น feel เหมือนแบบพวกปรมาจารย์
เซนเซ เซนเซใช่ครับเคยนั่งอ่านอยู่
คือไซกับเซนเซเนี่ยใกล้เคียงกันหมายถึงความหมายนะ
อ่า ถูกต้องครับ
ผมไม่แน่ใจมันเป็นแบบภาษาญี่ปุ่นในยุคไหนอะไรยังไงแต่ไซมีความหมายชื่อเมาส์ของเขาแต่ละตัวมีความหมายหมด
ครับผม
นะครับผมสำหรับทาง SteelSeries นะครับโอเคไซผมก็ไซเหมือนกัน
ครับ
ที่อยู่ในใจตอนนี้แล้วก็เขาเลิกผลิตไปแล้ว
โอ้โห
เขาเรียกว่า EOL ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีทางเลือกนะครับก็คือใครที่อยากจะสัมผัสเมาส์ที่ชื่อว่าไซนะครับตัวที่ใกล้ที่สุดตอนนี้คือ
ใช่ครับ
Sensei 10
เออผมมันจะว่าเลยว่าเซนเซเทนเนี่ยใกล้มาก
ใกล้เคียงนะครับคือจริงๆมันมีการ adapt มาระหว่างตัว Sensei ธรรมดานะครับกับตัวไซนะครับด้วยน้ำหนักด้วยเรื่องของรูปทรงแล้วก็เซนเซอร์นะครับคือบางคนเนี่ยรู้สึกอกหักนิดๆเลยอะตอนที่แบบใช้ไซอยู่แล้วโอเคไซเริ่มหาซื้อไม่ได้แล้ว
ๆครับ ครับผม
วันนั้นเนี่ยทาง SteelSeries เขาออกมาเป็นเซนเซ
อ่า
และเซนเซตัวแรกนะก็คือตัวที่เป็นสีเงินๆน่ะ
ใช่พี่รู้ป่ะไอ้นี่ผมจำได้แม่นเลยเซนเซเนี่ยมันมี
เออ
story อยู่มันออกช่วงปีที่กรุงเทพน้ำท่วม
อ่ะ
แล้วผมอยากได้มาก หาไม่ได้ผมต้องแบบต้องเดินให้แบบ
เออ
messenger อะมาส่งที่หน้าปากซอยต้องเดินลุยน้ำออกมารับเพื่อที่จะเอามาไปใช้ที่บ้าน
อ๋อ อันนี้คือ story ความทรงจำของคุณเลย
ใช่ 3,290 บาท
โอ้โห
เรียกได้ว่านะตอนนั้นเนี่ย
เออ
โอ้โหถ้าพูดก็พูดเถอะ มันแพงขนาดนี้
เอ้ยแพงแพงเหมือนกัน
แพงมากแต่โอ้โหผมมีรูปรูปหนึ่งให้ดูแต่ก่อนเนี่ยเซนเซมันจะสามารถตั้งรูปใต้เมาส์ได้ที่ผมพูดกับพี่เมื่อวานจำได้ไหม
ครับ ครับผม
ว่าพี่ทำรูปให้ผม
ถามจริง
ผม save มาแล้ว แปะเลยเออ
เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋งจำไม่ได้นะว่าเค
สุดยอดนะ จำได้จำได้โอ้โหแบบ
ยคุยกับคุณตอนนั้นผมบล็อกคุณไปแล้วตอนนั้นก็ที
พี่บล็อกผมเหรอ ได้ครับผม
ประมาณอย่างนั้นก็คือเซนเซเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับในยุคนั้นนี่ถือว่าเป็นเมาส์ที่มีเทคโนโลยีสูงที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซนเซอร์เทคโนโลยีนะครับแล้วก็พวก
อืม
processor คือเป็นเมาส์ที่มี processor คุณคิดดูแล้วกัน
ถูกต้องครับ
นะครับเพราะว่าใต้เมาส์เขาสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยไซก็สามารถปรับแต่งได้
เนี่ยแบบเนี้ยเดี๋ยว insert ภาพให้ดู
เออ insert ภาพ insert ภาพ
นะครับผม
แน่ให้
FTC FTC สักปีหนึ่ง
ภาพขึ้นมา
ถูกต้อง
คือเอาง่ายตอนนั้นเนี่ยเขาโปรโมทกันในเรื่องของการใส่ชื่อตัวเองเข้าไป
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็รูปที่ต้องการไปแปลงให้มันเป็นแบบเป็นภาพพิกเซลอะนะครับเพราะเขาโชว์เป็นภาพพิกเซลนะครับสมมติเรามีโลโก้ทีมเอาโลโก้ทีมไปแปลงไฟล์ก่อน
ถูกต้องครับ อืม
แล้วก็อัปโหลดเข้าไปในตัว SteelSeries Engine ในยุคนั้น
ต้องเสริมนิดนึงพี่แต่คือเมื่อก่อนเนี่ยเมาส์เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นแบบ
ครับ
plug in แล้วก็เล่นถูกไหมครับแล้วก็ต้องปรับเอาต่อครั้งแหละมันจะไม่จำ default มันจะแบบ
เออ เออ
default ตลอดแต่อย่างเซนเซอย่างเงี้ยมันติดเมาส์เลย
ใช่ เออ
ใ 450 อะไรเงี้ยตามผู้สร้างว่า
ใช่ใช่
450 CPI เนี่ยเวลาคุณเสียบปุ๊บมันก็จะเป็น 450
ไปเสียบเครื่องอื่นก็เป็นก็คือเอาง่ายคือมันมี
ถูกต้องครับมันจะเป็นเซตเดิม
memory ในตัว
ใช่
นะครับแล้วก็ต่อให้เราไม่ได้ลงซอฟต์แวร์ต่อให้เราไปเล่นเครื่องอื่นแต่ก่อนต้องบอกว่าเราไปกันในเรื่องของยุคของการแข่งขัน e-sport ที่ต้องไปแข่งร้านเกม
อืม ถูกต้องฮะ
ไปร้าน A ร้าน B ร้าน C บอกเลยว่าจะมานั่งลงซอฟต์แวร์เนี่ยแม่งไม่ทัน
อืม
นะครับก็คือต้องเอาตัวที่มันมี memory ในตัว
ใช่ครับ
นั่นเองนะครับบางคนจะเจอปัญหาครับในเมาส์ในยุคนั้นก็คือ save ค่าที่บ้านไปเนี่ยพอไปเสียบร้านเกมปุ๊บแม่งไม่มา
อืม
แต่ว่าเซนเซเนี่ยไม่เคยเจอปัญหาเลยนะครับซึ่งไซเนี่ยก็มี memory มาตั้งแต่ก่อนอันนี้แล้วแต่ว่า processor ของเขาเนี่ยนะครับเซนเซถูกพัฒนาขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ
นะครับทำให้การใช้งานของเซนเซเนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับ
อืม
เราพูดถึงยุคแรกไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคินสุนะครับคาน่านะครับแล้วรวมไปถึงไซนะ
เรายังไม่พูดถึงคาน่าพี่
คาน่านี่ไงฮะ
คาน่านะครับผม
คณะ
คาน่า
หลายๆคนเรียกว่าเมาส์คณะ
ใช่อันนี้นี่ V2 นะ
มันจะ VV1 มาด้วย
ผมจำได้ว่า V1 มันคือแบบสีมัน
นี่
plain อะสีดำ plain สีขาว
ใช่ใช่ใช่
plain อะมันจะไม่มีข้างล่างแบบนี้
แล้วก็อันนี้จะเป็น V2 นะครับเป็น SteelSeries Kana V2 Gaming Mouse ซึ่งอันนี้ผมไป
ใช่
ใช้คำว่าขุดแล้วกันขุดมาจาก
หืม
ตู้เก็บของของผมที่คอนโดเลย
อ๋อ
นะครับซึ่งแต่ก่อนอ่ะผมใช้เป็นเมาส์สำรองนะครับก็คือเอาไว้เล่นกับโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยคือเวลาเอาไปออกต่างที่ต่างถิ่นหรือไปต่างประเทศไปกับผมทุกประเทศเลยตัวนี้
ครับ จริงเหรอฮะ
นะเพราะมันเอาไปเล่นเกมได้ด้วยไงคือมันเป็นเมาส์ที่ทรงกำลังดีนะฮะแล้วเป็นทรง
ใช่
balance ผมเป็นคนที่หลงรักเมาส์ทรง balance อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับตัวนี้มันจะไซส์ย่อมลงมาจากไซส์นิดนึงจากเซนเซนิดนึงนะครับทีนี้ตัว
อ่า
V2 เนี่ยเขามีการแก้ไขเรื่องของผิวสัมผัสนะครับสัดส่วนสี
อืม
เซนเซอร์แล้วก็คลิกของเขาเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดนะครับแล้วคืออัปเกรดขึ้นมาค่อนข้างดีเลยนะครับแม้กระทั่งคินสุเองเนี่ย
ใช่ครับ ก็มี V2
ผมจำได้ว่ามี V3 ด้วยซ้ำ
มี V3 ด้วยเหรอพี่อันนี้ผมไม่ทันละผมทันแค่ V2
ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันแต่ก็แบบ
ใช่
<laughs> ประมาณอย่างนั้นแต่คินสุมันจะหลากหลายที่เรื่องของสีด้วย
อ่า ใช่ครับ
V1 เนี่ยจะมาแบบดำๆขาวๆอย่างที่บอก
ดำขาว
2เริ่มมีสีมากขึ้น3 ก็เริ่มมีสีมากขึ้นด้วย
ต้องฮะ คุณละสามมันเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ด้วยมันพัฒนาให้แบบมันดีขึ้น
คลิก curve ต่างๆ
ใช่ครับ
คือ step มันจะมาถ้าเป็นเมาส์เล็กสุดคือคินสุใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเล็กแล้วจะไม่ดี
อืม
ราคาถูกก็จะไม่ดีนะครับบางคนถนัดเมาส์ทรงนี้เล็กๆแบบนี้จับแล้วยิงเข้าข้อแม่ระดับประเทศก็มี
อืม
สำหรับตัวคินสุนะครับคาน่าเป็นไซส์กลางๆนะครับแล้วก็มีปุ่มพิเศษเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าคินสุไม่มี
อ่าใช่ครับใช่
ไอ้ปุ่มพิเศษตัวนี้คินสุไม่มีนะครับแล้วโดดข้ามไปหาไซและเซนเซเนี่ยคือเมาส์ตัวท็อปที่มีครบทุกอย่าง
ถูกต้องครับ
นะครับนั่นก็คือ story ของตัวเมาส์นะครับคือตัวนี้ผมยังงงอยู่เลยว่ายังเก็บไว้อยู่หรออะไรเงี้ยเพราะว่าไปค้นหามาว่าเอ้ยตู้เก็บของของเราตอนนี้มันมี
แล้วก็นี่ฮะต่อมาเป็นช่วงคาบเกี่ยวหลังจาก
ครับ
จบ gen คินซูไซแล้วพวกนี้ไปแล้วนะเซนเซเนี่ยมาไรวัลพี่
ใช่
ผมอันนี้ผมยังทันอยู่ผมก็ยังมีแบบมีโอกาสได้ใช้อยู่บ้าง
ใช่ครับ
นะครับผมเป็นไรวัลพวกมันจะมี collab ด้วยนาวีอะไรพวกนี้มีทันอยู่
ใช่ ถูกต้อง ตัว Rival เนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ใหม่นะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีแบบว่าเซนเซคินสุไซ
ใช่ครับ
คือมันจะเป็นการแบ่ง section หรือแบ่งเขาเรียกว่าระดับของเมาส์เนี่ยด้วยชื่อเลย แต่อันเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าเขาจะเอาคำว่า
อ่า
Rival มาเลย
ครับผม
พอเป็น Rival ปุ๊บเนี่ย Rival 100 Rival 300 500 600 มันก็จะแตกต่างกันด้วยเรื่องของ performance แล้วก็วัสดุ
อืมอืมอืม
สมมติ Rival 100 ตัวที่ผมถืออยู่เนี่ย เป็น Rival 100 Optical Mouse นะครับ เขาจะมีวัสดุที่แบบ plain ๆมาเลยนะครับพลาสติก แล้วก็กรอบเป็นแบบ rubber บางๆนะครับ
อ่า
แล้วก็มีปุ่มพิเศษเพิ่มขึ้นมา คือพยายามอุดช่องโหว่ที่เกิดขึ้นกับเมาส์เริ่มต้น ล่างลงไปกว่า Rival 100เนี่ยจะมี Rival 95 ด้วย
เฮ้ยอันนี้ผมไม่
ที่แบบเขาเอาไว้ขาย end user แบบว่า
อ๋อใช้งานโน้ตบุ๊ก
แบบ entry เลยอะ
โอ้โหผมว่าไม่ถึงพัน
นะครับร้านเกม ถูกต้องรู้สึกว่าจะไปถึงหลักร้อยก็คือ 900กว่าบาทนะครับไปจนถึงพันต้นๆเพราะอันนี้มันพันกลางๆนะครับ
อืม ใช่ครับ
คือความแตกต่างมันจะเริ่มแบบ มีความต่างที่ชิดกันมากขึ้นก็คือ
อืม
95ปุ๊บ100ปุ๊บ100จะมีอะไรที่ดีกว่า คือสีคือปุ่มข้างๆ อะไรพวกนี้นะครับเซนเซอร์ต่างๆ
อืมครับ
ขึ้นไปเป็น Rival 300 Rival 500 Rival 600
แล้วก็ไอ้ Rival เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่ SteelSeries ที่ทำ
ครับ เออ
balance มาตลอด
ถูกต้อง
มาทำเป็น Ergonomics Right Hand นะครับเป็นหรือว่าทรงเข้ามือขวา
ถูกต้อง
ถือว่าเป็น gen แรกเลยของ SteelSeries ที่มาทำเมาส์มือขวาก็คือ
ครับ
Rival นี่แหละครับพี่อาร์ต
ถูกต้องแล้วนะฮะ ก็ต้องบอกว่าถ้ามาจนถึงตัว 600 เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้หลงมายังไงฮะ ในชีวิตผม
อืม
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่า Rival 600 นะครับ Rival 600 นี่ถือว่าเป็นตัวที่เป็นตัวท็อปเลยนะ
อืม
ของเมาส์มีสายในยุคนั้นที่ผมได้นำมารีวิวนะครับ
ปกติพี่ชอบอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ฮะ
ตัวท็อปเนี่ยหมายถึงเมาส์ชอบอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อเมาส์ฮะ จริงๆมันเป็นเมาส์ที่ดี แต่ผมจะชอบ
อ่า ตัวท็อป
รุ่นกลางๆมากกว่า ตัวท็อปผมไม่ค่อยมองเท่าไหร่
อ๋อ
ราคาค่อนข้างสูง แล้วก็เล่นงานพอสมควร
ได้ละ
หมายถึงว่าตัวเมาส์เนี่ย
โอเค
ใช่นะครับผมประมาณอย่างนั้น คือมันจะ option มันจะครบเกินอ่ะ ผมไม่ค่อยสันทัด
ผมมองได้พี่ผมคิดดีไม่ได้เลย
นะผมไม่ค่อยสันทัด คือตัวนี้จะถูกดีไซน์มาแบบว่าสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของสเปคที่สูง แล้วก็
อ่า
การใช้งานที่ครบถ้วนนะครับ จุดที่ครบถ้วนคืออะไรฮะ คือมีไฟเป็น RGB นะครับ
อืม
สวิตช์คลิกต่างๆ ถูกแยกชิ้นออกมานะครับ แล้วก็มีปุ่มข้างๆ 3 ปุ่มนะครับ ตั้งค่าได้ละเอียดมากครับตัวนี้ วัสดุที่ใช้ก็ดูแตกต่างจากรุ่นราคาถูก ลองจับดูฮะ
อืม
ตัว 600 นี้น่าจะหลายตังค์อยู่
ผมว่านั่นอันนี้นะแบบถ้าแบบประสบการณ์ผมเห็นแล้วฟันนะ3,890
แล้วแถวๆนั้นแหละ
ผมว่าประมาณแล้วแหละอันนี้ก็พันต้นๆใช่
นะครับ ก็ผ่านตัวก็เป็น entry กับตัวที่แบบ คนที่เขาต้องการ full function
อ่า
นะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างของแต่ละคนที่จะเลือกใช้งาน เพราะว่าพวกนี้เขาจะออกแบบมาเนี่ย ถ้าเป็นเมาส์ที่เป็นตัวรุ่นท็อปหรือว่าตัว top spec เนี่ยเขาจะออกแบบมาแบบใช้งานกึ่งเกมกึ่งทำงานได้นะครับก็คือบางคนเนี่ยเขาจะมีกลุ่มตลาดกลุ่มหนึ่งที่แบบว่า
อืมครับ
เป็น เป็นเขาเรียกว่าคนทำงานนี่แหละ
End user ที่อยากเล่นเกม
แต่ต้องการที่ใช้งานอุปกรณ์ที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงเพราะว่าบางคนได้สัมผัส
อ่า
gaming gear เนี่ยจะไม่สามารถกลับไปใช้พวกอุปกรณ์ที่เป็นแบบ end user ได้เลย
ใช่ครับ
คือเอาง่ายคือจะกลับไปใช้แบบเมาส์ตัวละ200-300ไม่ได้ เพราะว่ามันรู้สึกถึงความดีของ
อธิบาย
gaming gear ไปแล้วอะ
อ่า
บางคนซื้อ gaming gear ไปทำงานก็มีนะ
ใช่
ประมาณอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
แล้วในปัจจุบันครับคุณเบนครับ เราจะพูดถึงเมาส์มีสายไปหมดแล้ว
อืม
ปัจจุบันทาง SteelSeries เนี่ยเขาทำเมาส์ไร้สายมาแล้วด้วย
โอ้ ใช่ครับ
ลองเข้าดูได้ที่เว็บไซต์นะครับผมตัว steelseries.com
ใช่
เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับเทปที่แล้วเราให้เข้าไปดูในส่วนของแผ่นรองเมาส์โอ้โหผมบอกแล้วว่ามีประมาณ
อืม
2 หน้าให้ดูนะครับ
ถูกต้องฮะ
พอมาในเรื่องของเมาส์นะฮะให้เราคลิกไปที่ Mice นะครับด้านบนซ้าย จะมีให้เลือก 2 อย่างเลยคือ Wire และ Wireless นะครับ
ครับผม
ซึ่งแบบ Wire ก็คือแบบมีสายนะครับ Wireless จะเป็นไร้สายนะครับ สามารถคลิกขึ้นมาดูได้ทั้ง 2 แบบนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเลือกนะว่าเฮ้ยเราชอบแบบไหน ซึ่งล่าสุดเนี่ยซีรีส์ที่เพิ่งเข้ามาเลยเนี่ยคือชื่อว่า Aerox นะครับ Aerox 3 Aerox 3 Wireless
ถูกต้องฮะ
ซึ่งจะมีทางเลือกให้ค่อนข้างละเอียดขึ้นอีกนะครับ แล้วตัว 600 ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ฮะก็ยังมีขายอยู่นะ
ยังมีขายอยู่ด้วย
มี 650 Wireless อีก Rival 3 ที่เราจัดกันเมื่อสักครู่นี้ทรงคล้ายๆกันฮะ
ครับผม
ก็จะเกิดเป็น Rival 3 Wireless อีก
อืม
คือปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนฮะ จากแบบ 100 200 300 เป็น Rival 3 Rival 5 นะครับ แล้วรวมไปถึง Sensei 10มี Rival 310 Sensei 310ถูกซอยย่อยขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ
อ่าอันนี้คือในเจปัจจุบัน อืม
ก็ไปดูกันได้ฮะ ใครที่ชอบเมาส์ของทาง SteelSeries คือต้องบอกว่าดีไซน์ในยุคนี้เนี่ยยังคงมีความคลาสสิกอยู่บ้างกับ Sensei 10 และมีดีไซน์ที่เพื่อแบบเอาชนะใจคนยุคใหม่ได้อย่าง
ครับผม
Aerox
อืม
นี่คือเมาส์อีกหลากหลายทางเลือกที่เกิดขึ้นจากทาง SteelSeries ด้วย
ใช่ครับ
นะครับก็ใครที่ต้องการความมั่นใจก็เดี๋ยวรอดูรีวิวจากทาง fpsthailand อย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่ ตัว Aerox ครับผมใช้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วเขาส่ง demo มาให้ใช้
เป็นไงฮะ
ต้องบอกเลยนะว่าตัว Aerox นะครับทาง SteelSeries นะเคลมมาเลยว่าปัจจุบันนะครับเซนเซอร์ของ Aerox 3 นะครับผมทั้งตัวไร้สายและตัวมีสายเนี่ยใช้ตัวเดียวกันคือ
ครับ ครับผม
TrueMove Air Sensor นะครับเรียกได้ว่าเป็น่เซนเซอร์ที่เสถียรและก็นิ่งที่สุดในปี
ใช
2021 ครับพี่ฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
และที่สำคัญนะคลิกครับ Golden Click รองรับการคลิกมากกว่า
ครับ
80 ล้านครั้ง
โอ้โห
เรียกได้ว่าอยู่กันหลายปีอะ อยู่กันแบบยาวๆนะครับผม
ใครมันจะไปนับ แต่ว่าพอมันเยอะขนาดนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอุ่นใจที่จะคลิกมัน
ใช่ คือเมื่อก่อนเนี่ยว่ากันด้วยแบบหลักล้านหลัก5ล้านหลัก10ล้านนะพี่ไกลๆนี่ก็20ล้านอันนี้กระโดดมา80ล้านละ
ครับผม โอ้โห
โหดมากๆใช่แล้วแบตเตอรี่ครับบอกเลยว่าอยู่กันยาวนานมาก
เรียกว่าใช้จนลืมไปเลยนะ เป็นไงคุณใช้ชาร์จได้ครั้งหนึ่ง
200 ชั่วโมง
อันนี้คือตามสเปคนะ
ตามสเปคครับตามสเปคแต่ว่าจะมีปัญหาแบบใช้ทั้งวันแต่ที่จริงเขาเคลมเนี่ยคือเขาใช้ทั้งวันอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องแบบโหมดประหยัดแบตเตอรี่นะครับตั้ง sleep timer ได้คือสมมติว่าอยู่จอ5นาทีไม่อยู่จอ10นาทีหรือว่าแล้วแต่ตั้งมันก็จะดับอัตโนมัติแล้วแค่คุณขยับก็จะเป็นการ
ครับ
activate เมาส์ให้กลับมาใช้งานได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมราคาก็ไปดูได้ที่หน้าเว็บเลยแต่ผมบอกเลยว่าณปัจจุบันนะผมใช้เมาส์ตัวนี้ทำงานเล่นเกมอยู่ก็ประทับใจครับแล้วถือว่า น่าจะไปในหนึ่งซีรีส์เรือธงของเขาณปัจจุบันเลยแหละ
ใช่ใช่ใช่นะครับก็ราคาค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับสำหรับเมาส์ที่เป็น wireless
อืม
คือไม่ได้สูงจนเกินไป
ครับ
เอื้อมถึงได้แล้วก็ดีไซน์ที่เขาดีไซน์ออกมาเนี่ยคือเป็นเมาส์ที่ทำออกมาแบบเจาะรู
ใช่ครับเจาะรูเพื่อลดน้ำหนักฮะนี่ต้องอีกหนึ่งอย่างฮะลดน้ำหนักครับของ
นะ อืม
Aerox นะฮะ ตัวที่ ไร้สายเนี่ย
อืม
ต้องบอกว่าน้ำหนัก 64 กรัมครับ
อืม
ถือว่าเดือดมากแล้วนะ
จริงๆแล้วเรื่องของการเจาะไอ้รูตรงเมาส์เนี่ยใครที่เป็นโรคกลัวรูอาจจะน่ากลัวนิดนึง <laughs> แต่ว่าโอเคนอกจากความเป็น
นะครับผม
lightweight หรือการเจาะน้ำหนักเนี่ยมันเป็นเรื่องของการระบายความร้อนที่อุ้งมือด้วย
ถูกต้องฮะ
คือบางคนเนี่ยจับเมาส์เนี่ย ที่มันไม่ได้เจาะนะคือมันจะแบบโอ้โหมีทั้งเหงื่อติดที่เมาส์ทั้งเหงื่อติดที่มือเราแต่พอมาเขาดีไซน์แบบเนี้ยทำให้ลดอาการของเหงื่อออกมือไปได้เยอะมาก
อืม ถูกต้องฮะ
นะครับ
แล้วก็อาจจะมี concern เรื่องนึงครับหรือว่าความวิตกกังวลว่าอาจจะมีฝุ่นมีน้ำมีละอองอะไรลงไปต้องบอกเลยนะว่าตัวนี้ครับมีมาตรฐานนะครับ
ครับ เออ
IP 65 ครับเรียกได้ว่าฝุ่นละอองลงไปอ่ะไม่เป็นผลแต่อย่าเอาน้ำไปเทนะ
อืม เอออย่าน้ำไปเทนะ
น้ำไปเทมีคนหาว่าเอาน้ำไปเทพังไม่พังนะครับผม
<laughs> พังหมดนะฮะโทษที
พังหมดครับ
นะครับจริงๆ
คือมัน เหงื่อได้ใช้คำว่าเหงื่อได้แบบสเปรย์อะไรอย่างเงี้ยแบบผ่านๆได้
อืม ครับ เออ
ฝุ่นแบบวางไว้ปกติวางไว้ใช้ที่บ้านเงี้ยไม่เป็นไร
ครับ
นะครับผมต้องอธิบายอย่างงี้แต่ถ้าเกิดน้ำหกไปแบบเยอะๆอะไรเงี้ยก็
อืม
อาจจะต้องไปเคลมหรือว่าทำตามขั้นตอนของเขาประมาณนี้ครับ
ถูกต้องถูกต้องนะครับก็ต้องประมาณนี้ท่านผู้ชมครับก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วก็เป็น generation ใหม่แล้วกัน
อืม
นะครับสำหรับตัว Aerox 3 Wireless แล้วก็ Aerox 3 ที่เป็นสาย
ใช่ครับ
ซึ่งตัวที่เป็นสายเนี่ยอาจจะราคาย่อมเยามาอีกนิดนึง
จำได้ว่า 2,000 กลางปลายๆประมาณนั้นนะครับผม
นะครับ นะครับแล้วก็ในยุคนี้อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับเลเซอร์ที่เป็น เซนเซอร์ที่เป็นเลเซอร์เนี่ย ไม่ค่อยมีใครหยิบมาใช้แล้ว
อืม
เขาจะพัฒนาเป็นตัว optical มากกว่าอย่างตัว
ครับ
Aerox 3 Wireless ที่คุณเบนบอกเมื่อกี้คือมันจะเป็น True Move Air Optical
ครับ
Gaming Sensor นะครับคือผมเรียนตามตรงนะผมใช้เมาส์มาเนี่ยเมาส์ที่เป็น
อืม
Optical เนี่ยค่อนข้างจะเฉียบขาดพอสมควรนะครับคือเดี๋ยวนี้เซนเซอร์กับพื้นเซนเซอร์กับโต๊ะแต่มันไม่ค่อยมีใครเอาไปใช้กับโต๊ะหรอก
ครับ ใช่ฮะ
ก็ต้องใช้กับแผ่นรองเมาส์นี่แหละ
อืม
นะครับก็ประมาณนี้ครับแต่ละตัวที่เราพูดถึงกันไปนะครับต้องบอกว่าใครชื่นชอบไซส์ไหนทรงไหนนะครับเพราะว่าเขาจะมีบอกหมดในเว็บไซต์ของทาง SteelSeries นะครับว่าเฮ้ยถ้าคุณซื้อ Rival ไปเนี่ยมันจะเป็นทรงออกมือขวาหน่อย
ถูกต้องฮะ
แต่ถ้าคุณซื้อเป็น Sensei คุณซื้อเป็น Aerox เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของ balance
ถูกต้องครับ
จับง่ายปรับตัวง่ายไซส์เนี่ยพอดีพอดี
อืม
น้ำหนักเบาด้วยนะครับใครที่ชอบเมาส์เบาๆหรือว่าสเปคแบบนี้ก็ลองดูได้นะครับก็จัดจำหน่ายโดยทางด้านของ RTB Technology
ใช่ครับผม
นะครับมีขายทางร้าน Gaming Gear ชั้นนำโดยทั่วไปแล้วตอนนี้นะครับ
ถูกต้องฮะ
ก็สิ้นสุดกันไปครับใครที่ฟังกันไปนะใครที่ชื่นชอบใครที่ประทับใจเมาส์รุ่นไหนนะครับมาแชร์ประสบการณ์กันใต้คลิปนี้นะ
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะครับผมก็ฝาก Subscribe ฝากกดแชร์คลิปด้วยกันนะครับใครที่มาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นนะครับเราจะสุ่มแจกรางวัลจากทาง SteelSeries ให้ดูด้วยนะครับว่า คุณจะเป็นผู้โชคดีไหม
ถูกต้องครับ
บางทีบางคนมาสาธยายเนี่ยประทับใจถูกใจทีมงานก็รับไปเลยสำหรับรางวัลจาก SteelSeries นะครับผมอาจจะเป็นเมาส์สักตัวหนึ่งของทาง SteelSeries นะครับ
เอาเลยครับมีข่าวดีนะครับจากทาง RTB เทคโนโลยีนะครับก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับสามารถมาคอมเมนต์นะครับทางเพจนะครับ FPSThailand นะสำหรับข้อความนะครับที่โพสต์คลิปนี้นะฮะมาคอมเมนต์ได้ล่างได้นะครับว่าคุณนะฮะชอบเมาส์รุ่นไหนของ SteelSeries เพราะอะไรนะครับร่วมลุ้นรับนะครับเมาส์ Prime ตัวนี้นะครับ3รางวัลด้วยกันนะครับโดยทีมงานหลังบ้านนะครับจะเป็นคนสุ่มคอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่คอมเมนต์ได้ถูกใจทีมงานมากที่สุดนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ เราจะขออนุญาตพูดถึงสเปคกันคร่าวๆนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Mouse Prime ที่เราจะแจกนะครับแล้วก็ตัว Rival 5 นะครับเจ้า Mouse Prime ครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเมาส์ที่เหมาะกับคนที่ถนัดมือขวามากๆนะครับเพราะว่าออกแบบมานะครับ เข้าทรงกับคนที่ถนัดมือขวามากที่สุดครับพร้อมกับคลิกครับ Prestech Click นะครับที่รองรับการคลิกได้ถึง100ล้านครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยสำหรับคนที่ต้องการนะครับเมาส์เอาไปใช้ทำงานหรือเอาไปใช้เล่นเกมต่างๆนะครับคลิกตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าทนทานมากๆไม่มีเบิ้ลไม่มีหลอแน่นอนนะครับรวมไปถึงครับ Rival 5 ครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่เล่นเกมสาย MOBA มากๆนะครับเพราะว่ามีเจ้าตัว macro key ครับหรือว่าปุ่มกดเสริมต่างๆในตัวเมาส์นะครับมากถึง9ปุ่มด้วยกันนะครับสามารถตั้งทางลัดต่างๆได้มากมายนะครับตามที่คุณ สะดวกแล้วก็สามารถเซตไว้ได้นะครับอันนี้คือข่าวดีนะครับจากทาง RTB เทคโนโลยีนะครับอย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับผมในทางเพจ Facebook ของ FPSThailand นะครับผม
โอเคฮะวันนี้สิ้นสุดไปแล้วสำหรับเทปที่เป็นเมาส์นะครับเทปต่อไปนะฮะ เป็นคีย์บอร์ดนะ
ครับ
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมในเทปถัดไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ www.twitch.tv/fpsthailand ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ